ดีค่ะ พบกับสาวหม่อนศรีเด้อค่ะเด้อพี่น้อง ตอนนี้สิพาพี่น้องไปเบิงบรรยากาศบ้านนาอีสานบ้านเฮา ไปซีดเบ็ดไปตึกแห ไปเบิงแนวอยู่แนวกินบ่อืดบ่อยาก ตอนนี้เฮาอยู่เฮียน อันหมอลำไก่เป็นเสี่ยวกัน มายามเพิ่น <laughs> เดี๋ยวสิพาไปเบิงพี่น้อง ว่าสิซีดได้ไผมีไผมาแน่หาอยู่หากินจังไหนไปเบิงเด้อ พอแล้ว อันเดี๋ยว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 
หยังจ้ะ
เฮ็ดหยัง
อันสิตึกแห
โอ้สิบ้านเหียสันบ่
แม่น
อุ้ยบุยบุยบุยคือเฮ็ดเป็น
ห่วยเสียนดิ
โอ้เซียน
แต่กี้
สิบ้านเหียเอาปลาแล้ว เอาปลาซิวในเด้อนาง <laughs> บ้านเหียเอาปลาซิว
เอาหยังปลาซิว
เออเอาเฮ็ด ให้ได้กินได้อ้อมได้แกงเด้อเอาตัวใหญ่ๆเด้อตัวน้อยๆบ่เอา
สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดีพี่น้องปองไปสุภูสุคนเอาวาน
เอออุปาดคือแตกงามแท้เนาะ
ฟ้า โล่งพวง มื้อนี้มาอยู่ทงพี่น้องมาหา
เออเออ
ฟ้าไม่ได้ใส่สินไหมลงงุ้มอันแหค่ะแก
เออ
ได้บ่พวง ปลาหยัง อุ้ยถูแห12เส้นพุ่นน่ะ ปลาหยังระบาดนี้
เนาะ
ห้าวบอก
โอ้ยคุณโอ้แตกอีก
มันเป็นสีงง อุ้ยอุ้ยได้อยู่เด้น่ะเนาะ
ที่เฮ็ดเป็นดี
เออ
เอาปลาซิวเด้อนาง
อุ้ยเบิ่งอ่านปลาซิวหยังคือสิใหญ่แต่แม่ ด่าง 12
ปลาซิวอ้าว
อันเจ้าเฮ็ดหยังเถ่า
ข่อยหาเงีย
โอ้เจ้าสิซีดเบ็ดติ
ข่อยสิซีด
เออเออเออก็เฮ็ดดี
ว่าบรรยากาศมาทงพี่น้อง
เอออยู่ทุ่งนาบ้านเฒ่าไก่มื้อนี่
ได้บ่ โอ้
โอ้
ย
ย
ใช่ละป่า
บ่เลี้ยวเลี้ยงดอกว่ามื้อนี่
ยศใส่ป่า
บ่เลี้ยวหมกหน่อไม้ซะดอกเลยนี่พี่ฉันซื้อฮอดหมกเอาใส่หมกหน่อ
วาง บ้าน
เอาหัวอาหารมาอยู่นี่นั่น
ไม้
เอานี่บ่บ้านมาหันน่ะ
ได้
ไปสวงใดบ่แม่นอันนี้เฒ่าไก่แล้วซีดเบ็ดมา
โอ้
พี่
แม่นแต่ป่าหมอข้างดำ
นี่พี่น้องปลา เอาเอออีหลีตัวนี่แม่นบ่
แม่น
ปลาหมอข้างดำพี่น้อง
เออเอากล่องมันคือกันละเอียดละโอคักเด็ดเนาะนางเนาะ
เออปลาหมอข้างดำพี่น้อง
อันนี้บิ๊กกี้สีหน้านวล
บาส สวัสดีค่ะพี่น้อง
จ้า
วันนี้เราออกมาเล่นถุงนะคะอยู่ร้อยเอ็ดนี่นะ
พวงละวานเหียอยู่
อยู่บ้านสาง
อันเฒ่าไก่กำลังซีดขี่กระเดียน
บรรยากาศดีค่ะพี่น้องสวัสดีครับ
พิธีกรโม่ กะมา เออ
มีนกมีอย่าง
นี่บ้านเล่าเฒ่าไก่
จ้าสวัสดีจ้า อันฉันมาเขาหลาบฮานค่ะ
<laughs> มันมีสองตัวกับสีลาบสันบ่
เออ
อันนี้เราคิดขุดขี่กระเดียน ใส่ตัวขี่กระเดียนให้เบิ่งเนี่ย
นี่ละตัวน้อยพ่อได้ซีด
อีสานบ้านเฮาทำมาหากิน บ่แม่นมันแตกหนีเบิดละติพวง ไปบ้านว่างใหม่
สวัสดียามมื้อแลงครับพี่น้องทาง Official นะครับทาง
ได้อีกบ่บัดนี้ คือเป็นมีดมีด
มันนั่นบ่มีเมียหรอมันเนาะ
เอากระยับไปอีกลงไปเลิกๆ ฟ้าใส่สินไหมตึกแหคุณนาย
เอาขึ้นแม่
เนาะ
บ่แม่สินไหมแก๊กเม็ดนี่เดี๋ยว
แพงหยังซื้อมา 190 นึงอะ
เอาสินไหมยังมาถือ
ของคนตาย ไปบูชามา
บรรยากาศ
นี่เด้ข่อยว่านน่ะ เหลือเอาหัวหารให้แม่นั่น
ไปเอาหัวอาหารเร็วๆ ฟ้าวเฮ็ด ฟ้าวประกอบอาหารเฮา
เอาไหม เอาไหม พวกไอ้ฉันวานแล้วเนี่ย
เอามึงก็เฮ็ดเป็นติอีนี่
อยากเฮ็ดให้มันสอน
เอาติ เอาคือเป็นจัง
เอาฝากไว้นี่
มันสิได้บ่ป่า
ถือไว้ให้นำเนี่ย
สูงค่าตาสอนกันอยู่นี่
หมู่อันว่าตาฉันเฮ็ดเนี่ย
ตาฉันเฮ็ด
เอาข้างไว้แขนข้างนึง
เฮ็ดก็เฮ็ดเป็น
เอามึงก็เฮ็ดเป็นติอีโม
โอ้ย
เห็นบ่
นี่แหละกูหาสู่หมู่กินไปข้างบ้านพระเอกลำนุ่น
เห็นบ่
เออ
ได้ยังกับคอ ปลาคอใหญ่พุ่น
อันนี้เห็นบ่ เดี๋ยวขึ้นนั่งเห็นบ่
นี่มึง
หมอ อันพวงไล่ป่ามาเด้อ
ตาย
ไล่ป่า
ตายแล้ว ตาย
เออ เออ ไหว้กลับหลังพ่อ โอ้ย หามึงเอ้ย
นี่ว่าท่ากันเชียง
มันคือบอกไว้กล้องมา
เอาบานบิกกี้บาน หนึ่ง สอง สาม
เอ้ย กูบอกไป
มาคือไหมเนี่ย
ไม่หยังคือกันว่านตุงละงาง
ไปซั่น ตัวบัดนี้ลงไปงุ้มเอาแหตัว
งุ้มไปงุ้มบ่เด้อ
โอ้ย กะแก่ออกโลดละเนาะ
พวงมางุ้มพวง
เนาะ ไอ้แม็กไปใส่นี่
เอานี่เด็ปลายังจะ
นกเป็ดน้ำอีห่ามึง
พี่น้อง
พี่น้องมีฮอดนกเป็ดน้ำเด้
มามวนน้ำ
ยากดอกหมูดงหมูเด้ง
เออ หมูเด้ง หมูเด้ง
เบิ่งอยู่เฮียนนี่แหละ มาเล่นให้เบิ่งวัดหม่องเนาะ
หมูเด้งวะนี่
หมูเด้ง
หมูเด้งคือได้ใส่ชุดกีฬา
เอาตบมือกันนะหมูเด้ง
อันนั้นแหม อมน้ำ อมน้ำปูดแหม อมน้ำปูดแหมพวง อันแมวน้ำแหม
ให้อาหารน้องได้นะคะ
โลมาแหม อมน้ำแล้วก็ปูดออก
อุ้ย เห็นสนบ่ล่ะนาง
เนาะ เอามา เอาปลาขึ้นมา เอา มันสิไม่ได้ปลาจะได้ลูกแหจนวิดน้ำเดียว
วันไปทางไหน
จาก
จอมมันอยู่ใส
จอมมันอยู่มือมึง
เออ หั่นล่ะ หั่นดิ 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 นั่นดิ
ใส่เลย
เอาปลามันไพ่อีหยังสั่น
ปลาซิวตัวนั้น มีปลาซิวพร้อมที่เขา
ปลาซิว
เอาอันนั้นมาสอนเอาปลาซิวโลดเปียง
หั่นดิ
เอาสวิงสิ
อีพวงคือบ่เฮ็ดมาให้เฒ่าไก่บัดนี้
คือบ่เฮ็ดมานำ
มีมันยังไปจีคือหวานไปจังซี่
<laughs> โอ้ย สามดอกละสูท่านได้กินปลาอยู่
จะได้กินง่าย
บ่ได้ดอก อันนี้กระปุ้นใส่น้ำหลายๆ ก็สิอิ่มมือดอก เขาหกกินคนหนึ่ง คนเน้นปานนี้นี่แหละ
โอ้ย ตาย
แต่หมอข้างดำนี่แหละ สอนเอาสะดุ้งอยู่ใส สะดุ้งอยู่ใส อันนี้
ซีดเอา
ได้บัดนี้
ยอดสะดุ้งสะดิ่ง
โอ้ย พี่น้อง บรรยากาศดีสวยงาม
เออ บรรยากาศอยู่บ้านเฒ่าไก่มื้อนี้
คือดีแท้เนาะ
ไปหาปูสาดปูเสื่อแน่เปลือง เออ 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 ใส่ ใส่ ใส่เบิ่งกันนะ โอ้ขี้ไก่เดียนบ่นี่
อีพวกมันลงไปกวดน้ำแล้วมันสิถือบ่บ่นี่
มันบ่กินแล้ว
อันนี้มันดินดาวดาวอยู่
นั่นมันสิอยู่ในนั่นข่อยว่า
เฮาปนนั่นแหละจนว่ามัน
ในป่าพักเกษตรน้ำ
เดี๋ยวค่อยซื้อแล้วสิเฮ็ดปลาราดพริก
บัว
นี่นะพี่น้องถ้ามาหากินแบบบ้านเอาเนี่ยนี่
มื่นเถอะ
เมียกมันเนาะ เออเด็ดเลยติ นึกบ่มีดปาดเอา
ตีข้านย่างไปเอาเด้อ
เออเออเออนี่ นั่นละเท่า เอาซีดบาทนี่ จุ๋ม
มันกินไว้บ่
ถ้าเขาก็กินไว้อยู่มื้อนี้บ่รู้สิกินไว้บ่บ่นี่
มันตื่นแล้ว
เนาะ นี่นี่อันนี้จุบจุบแล้ว
นั่น
จุบ จุบแล้วดีมาแล้วตัวนั้น จุบ จูบสามจูบแล้ว
พ่วงพุ่นไปส่วนพุ่นพ่วง
ไปไกลๆแหเขาพุ่น มันตื่นแล้วหมองนั่นไปพุ่นน่ะมุมพุ่น มันตื่น
ไปทางพุ่นน้องเมืองพวง
ตอดแล้ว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 
เอาแล้วเอา
โอ้ย มันท่านได้ดึงอยู่
เดี๋ยวอันค่อยคนนี้แล้วค่อยๆ
นั่น เออ
นี่จะตู่น้อยๆกวนกูอานั่น
แม่นตัวน้อยกวน
เนาะมันตอดกินมันบอกสวบอันนี้ตัวบักใหญ่
ไปนั่นน่ะจมก่อน
จมไปจังสันอ่านโอ้เอา
มันตื่นมึงนี่ล่ะมึงก็อย่าปากดัง
ได้แล้วนี่จังสินี่
นั่น
นั่น
โอ้ยคือตัวน้อยแท้
นี่ก็รุ่นนี้
โอ้ยมันเบ่งเอาหัวอาหารตัวนั้นปล่อยลงโลดเท่า
เอาใส่จานเฮ็ดน้ำเนี่ย
เอา อีนี่จะมาหยาดเขาเบิดสุอยางสุแนว
เอาโคมาในเปียง
มันคือมาอยู่นี่
สิได้กินบ่นี่
มาเด้อมันต้องเฮ็ดจังซี่
เอาไม่ยังบาดนี่
บ่ได้กินทางมันจะห่วยเลยบ่
มันก็ตื่นเบิดเท่านั้นตัว
นั่นนั่นลุบลุบจอดจอดจุบหนึ่งสองจุบเอาเอาเอา
พุ่นน่ะพุ่นน่ะ
อุ้ยตัวบักใหญ่ทอแขนนี่เด้นั่นฮะเอาขึ้นบ่
อ่ะมันน่ะบ่มีเงียเด้นั่น
นี่ซ้ำซ้ำซ้ำกินดี
นั่นไปแล้วดึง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 แล้วบอกเอาขึ้นแล้วบอกโอ้ยตัวบักใหญ่
เอานั่น ว้าตัวเก่าเด้นี่กูว่านี่
ตัวเก่าเด้อตัวเก่านี่นั่นดี
โอ้ย
โอ้คือหมานแถนางเอ้ย
เห็นบ่
คือหมานแท้
จะหากินหมานเด้อจ้าเอาไหมเอาไหม
เป็นแต่ได้ลูกได้ผัวอยู่ดอกนาง
อีพัวมึงได้ไปกูได้สองแล้วดิเอาไหมละไป
ได้ตัวน้อยๆเนาะ
ดึงดึงดึงไปแล้วบอกดึงเลยเอาดึงจะไหนมันไผ่พุ่นอ่ะเอา
อ๋อเออคือหมานแถเนาะ เอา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 
เอาเอาเอา ไป จุบจุบ ดึง ดึงแล้วติ
อย่าเฝ้าอย่าเฝ้าอย่าเฝ้า
เอาเฮ็ดนางเอ้ย
ดึงดึงดึง
ดึงแล้วนี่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 เอาว้า
อุ้ยน้อยพูด ทอดกรอบๆบ่รุ่นจังสิ
แม่นทอดกรอบๆเลย
ฉันคือหากินหมานเถอะเนาะ
เออ เป็นตาได้ผัวอยู่ดอก
เนาะ เป็นตาได้ลูกได้ผัวอยู่ดอก
เออเออ แม่นอยู่นางเอ้ย พู้นเอาไปป่าพุ้น เกษตรพุ้น
เดี๋ยวมันมาโฮมกันอยู่นี่แล้ว
มาโฮมกัน
จุ๊บ จุ๊บแม่ลูก นั่น เอาไปนี่แม่
นั่น
เอาเลย เอาเลย
ไปแล้วนี่ดึงแล้ว
เออ
เออ เออ ครบ เออ ได้
ไปแล้ว
ได้บ่
คือหมานแท้เนาะ
เออ
เอาไว้ เอาไว้
มาไงลูก
อันทางพุ้นน่ะ ทางพุ้นได้ไป
ไปนี่ เจ้าให้ดึงไว้โพด
มันติดลิดดอก
มีคันเดียวติเบ็ดก็ได้
รีดไปเอามาอีก
คันหนึ่งอยู่
ใส่เอามาซีดกันน่ะ
รีดไปนี่
ดึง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 
ดึงดึงดึง
ว้ายว้าย แย่มึง มันสิกอตากกู
มันสิกอตากันดอกเนี่ย
โอ้ย อีผีกระสือมึงเอ้ย มันกอหีตากกูเป็นศิลปินชอบหมอ บุย
โอ้ย มาหาหมอซ่อมเสีย กินน้ำหมูเด้อ มันต้องแรงเฮ็ดไหมเนี่ย
เอา มีบ่หยังเนาะ
สวัสดีค่ะพี่น้อง ตอนนี้เรากำลังซีดเบ็ดนะคะ มาเบิ่งกันค่ะว่าเราจะหมานบ่นะคะ
สวัสดีค่ะพี่น้อง เราตึกแหนะ
ข่อยสิหมานบ่นี่
กินจุ๊บ
ไปกินน้ำเลยเด้อ
เอาเดี๋ยวลงมาใหม่ คือมีกีดีเนาะ เอาไปยังสิ
มันเบิดละติ
เออ มันหนี เออ อีพวงละมา ปลาละหนีเนาะ เอามาตั้งกล้องขึ้นมาเลยจังบ่แดกเด้อ
ว่างหันนั้นได้เอา ได้เอาดิ
ได้ได้น่ะ ม่อน เออ เออ
ข่อยหมานละเด้อ
เบ็ดบ่มีปอมคือเบิ่งเป็น
อุ้ย ข่อยได้ปลาคาร์ฟ นี่ดิ
เออ เอา
ปลาคาร์ฟ
ปลาหมอคางดำ
ว้าย เฮ็ดจังได๋ข่อยเฮ็ดบ่เป็น อุ้ย คือแต่ลิโตนแท้เนาะ บ่เป็นหยังดอก ว้าย
โอ้ย แซงหัว
เอ้ย อย่าดิ้นลูกเอ้ย
มันสิรอมันมาให้
พี่น้องเบิ่ง ผู้เดียวเลยค่ะ
นี่เด้อ นี่พี่น้อง มาเบิ่งใกล้ๆ แน่นี่
ไปแล้วเนาะนี่
แต่คือหน่อยครับ โอ้ย นั่นๆๆๆ
ปลาหมอคางดำ
มันบ่ได้คางดำ ปลาคาร์ฟ หัวดำ
ม่อนม่อนม่อน